สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
เอาละหมู่บ้านข้างหน้าใช่ไหมเคียวยะที่เขารับจ้างเราไปกำจัดปลวกใช่ไหม
ใช่ใช่ฉันดู GPS ละข้างหน้านี่แหละ
โอเคเดี๋ยวฉันเช็คก่อนนะฉันเอาอุปกรณ์ในกล่องมาครบหรือยัง1 2 3 4ชึบโอเค
ขนาดนายง่ายไปเปล่า
มาครบเรียบร้อยแล้วง่ายอะไรโอ้แต่ว่าที่ฉันเตรียมปืนกำจัดปลวกออกมาเลยเนี่ย
โอ้โห เออจะเอามาจริงจังเลยดิเขาให้เงินเยอะไหม
ใช่ฉันจริงจังเลยฉันหยิบมาเลยฉันไม่ได้ใส่กระเป๋าก็ค่อนข้างเยอะนะแต่เขาบอกว่าปลวกที่เขาจะให้เราไปกำจัดเนี่ยมันไม่มีอยู่ในปลวกที่ฉันเลือกนะหมายถึงว่าฉันถามเขาว่ามีปลวกพันธุ์นี้ไหมพันธุ์นั้นไหมเขาบอกไม่มีเลยเขาไม่รู้จักเลยเพราะเขาไม่เคยเห็นหน้าปลวกแต่เขาบอกเป็นปลวกสายพันธุ์ใหม่อ่ะ
เอาเหรอโอ้ยปลูกสายพันธุ์ใหม่ไว้เดี๋ยวเราจดบันทึกไงเดี๋ยวเราข้างหน้าเดี๋ยวพอมีคนจ้างอะไรเราก็จะมีข้อมูลให้เขาด้วย
ใช่ใช่ใช่นั่นไงน่าจะเป็นลุงคนนั้นมั้งชื่อว่าลุงสมศรีไอ้สบูสบายโสอะไรสักอย่างอ่ะชื่อเขาอ่ะ
อ๋อสมดีสบู่สบายสบู่
สวัสดีครับคุณสมศรีสบายโสโบโสครับ
โอ้ย
ไม่เหมือนเดิมเลย
ไม่ต้องเรียกชื่อฉันก็ได้นะมันอ่านยากนะ
แล้วไหนบ้านคุณลุงอะครับเนี่ย
โอ้ยบ้านฉันก็เป็นบ้านที่มีไอ้เหมือนน้ำเมือกของไอ้พวกปลวกมาเห็นไหมน่ะ
นี่น้ำเมือกเหรอนะอุ้ยอันตรายนะครับเนี่ย
ไหนวะ เออ
เป็นปลวกที่ไม่มีอยู่ในโปรแกรมที่ผมจดไว้ใช่ไหมครับใน Google อะไรเงี้ยไม่ปลวกชนิดนั้นใช่ไหมครับ
อ๋อไม่มีเลยนะก็ระวังตัวด้วยแล้วกันนะมันน่าจะแข็งแกร่งมากเลยล่ะ
โหปวดแข็งแกร่งเดี๋ยวเจอปืนไฟไง
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวฉันเอางี้เดี๋ยวฉันบินโดรนดูมันก่อนดีไหมว่าฉันคิดว่านะมันน่าจะ ไม่อยากเข้าใกล้มันอ่ะฉันดูว่ามันคือปลวกชนิดไหนเผื่อมันปล่อยพิษได้
เออลอง ดูลองดู
เผื่อมันปล่อยพิษได้ทำไงอ่ะเราอาจจะตายกันได้เลยนะโอเคอะเข้าใจปะปลวกสายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมลุง
จริง
เออใช่ใช่
มาวางโดรนจบโอเคกดเปิดแล้วก็กดเปิดทีนึง โอเคฉันจะลองบินหน่อยละกันว่ามันคือสายพันธุ์อะไรฉันอยากรู้จริงๆเลย
แต่ปวกมันตัวเล็กนั่นแหละ
เอาละบินโดรนแล้วเคียเอ้ยเดี๋ยวนะเคียเห็นข้างหลังบ้านปะเหมือนฉันเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะมีรอยอะไรด้วยเห็นว่าหลังบ้านเขาอะ
อู้ เออเห็นแล้วละ เออว่ะมันลอยแล้ววะเหมือนทางเดินเลย
ว่า ไม่รู้เหมือนรอยเท้าสักอย่างอะไรสักอย่างหนึ่งอะเดี๋ยวฉันดูก่อนนะปลวกเฮ้ยนายเห็นปะน่ะ
อะไรวะ เออมันตัวแปลก
เฮ้ยมันตัวเหมือนมันเหมือนปลวกมันเหมือนมันใช่ปลวกจริงเหรอเนี่ย
ๆมันเหมือนหนอนมากกว่าปะ
เหมือนไข่เหมือนหนอนหรือไข่ตัวอ่อนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เน่า เน่าดูเหมือนเน่าๆด้วย
มีดินเน่าด้วยในบ้านนั้นอ่ะโอ้ยฉันว่านี่ต้องรีบกระจับด่วนเลยนะไม่นั้นมันลามไปถึงอะไรแน่นอนเลยอ่ะเดี๋ยวฉันลองบินโดรนไปทางขวามือกันดิอุ้ยตรงนี้มีรอยอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้นะเห็นไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เออฉันเห็นเนี่ย
ว่า
มาลองตามดูดิ
มันลอยยาวตรงไปเข้าไปในป่าเลยเนี่ยโอเคนั้นฉันว่าลองกำจัดปลวกเสร็จแล้วก็ลองเดินตามไปดูไหมน่าจะดีกว่า
เออเผื่อมันมีรังปลวกเราจะได้จัดการทีเดียวแล้วก็เก็บยอด
ใช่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 ลงมาเร็วลงมา
เออค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆลงนะบินลงไม่บินสูงมาแล้วเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
โอเคโอเค
นั่น
พังแล้วชิเป้งแล้วโอ้ยไม่นะเกนจิของฉัน
อัน เนี่ย ไม
โอ้ยฉันอุตส่าห์ตั้งชื่อมาว่าเกนจิเลยเนี่ยเป็นนินจาคาโตริโอเคเก็บไปดิ
่ เออโอ้ยเอาพระโอ้โหเสียชิ้นส่วน
โอเคนะลุงนั่นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจำกัดไอ้การจัดปลูกบ้านลุงนะ
โอ้ยจะทำบ้านฉันพังนะ
ปก
โอเคชิวๆชิวๆเดี๋ยว
ติพังอยู่แล้วเฮ้ยหยอกเล่นมาแล้วพอไหมลุงลงไปหน่อยลุงนี่ฉันจะเลี้ยงไก่เรื่องของลุงงาน
ไหน เอ้าเลี้ยงไก่ในตอนนี้วะ
เอาเลยเชียร์เร็วเร็วเร็ว
อย่าไม่ดีไม่ดี
เร็ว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 โอเคเดี๋ยวฉันดับไฟกัน ช่วยหน่อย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 นี่ทำไฟทำไฟทำไฟ
ช่วยอยู่ ต่อยแม่ง
ตาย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 
เฮ้ยตายไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เอาเหลืออย่างนี้อุ้ยเลือกกระชูเลยเลือกกระชูเลยเรียบร้อยเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงนี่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 
อุ้ย อ้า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 
เรียบร้อยเรียบร้อยหมดยัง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 เฮ้ยนายโดนอะไรเนี่ยนายโดนปลวกฉันเหรอโอ้ยเขียนายไปดูนี่ดินายเก็บพวกเชื้อนี้ไปทดลองดิเพราะมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยว่ะเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย
โอ้รอด อะไรวะ ไหน เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อน
เฮ้ยแต่ว่าอย่าที่พูดอะฉันว่าเราไปใส่ถุงมือกันดีกว่านะโอเคไปเสร็จงานแล้วโอเคแค่นี้เราก็เสร็จงานแล้วเราไปลองไปดูในป่าไหมไอ้ตามรอยนั้นไปอ่ะเผื่อเราเจอปลวกรังใหญ่ๆเลยนะเว้ย
ได้จริง เออ ใช่แล้วเราก็แบบเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บค่าไงเดี๋ยวลุงเดี๋ยวมาลุง
ค่าบริการอะไรเงี้ย เดี๋ยวลงมาเก็บค่าบริการที่หลังก็ลงเฮ้ยดูดิโหรอยเต็มเลยเนี่ย
โอ้เหมือนทางเน่าเลยว่ะ
ว่าไม่มันไม่ได้ทางเน่าฉันว่าน่าจะเป็นแบบรอยคราบอะไรสักอย่างแน่เลยว่ะ
แย่
แต่มันทำให้ดินเน่าเลยนะเพื่อนโอเคเราลองเดินตามรอยไปไหมมันรู้สึกว่ามันตรงเข้าไปในป่านะที่ฉันบินโดรนดูเมื่อกี้นี่ไง
แย่ ใช่ใช่ใช่นี่ไงทางนี้
โอ้ไปลองเดินตามดูไปต้องเข้าป่าเนี่ยโดดน้ำอีกไปโอเคนี่ฉันเจอทางแล้วเนี่ยมาเร็ว
เฮ้ยทำไปต่อเราปีนต้นไม้เลยเหรอวะ
ว่าใช่เราปีนต้นไม้รออะไรเพื่อนชึบโดดมาเฮ้ยนี่ไง
โอ้ยเน่าเย่
เราถ้าเราตามทางเหมือนมันจากในถ้ำนั้นว่ะไปเลยนะ
เหนียวว่ะ ใช่เหรอ
ฉันขออนุญาตเปิดหาไฟก่อนแล้วกันนะรู้สึกว่าฉันเอาโคมไฟมาด้วยคบเพลิงโอเคดีว่าเอาคบเพลิงมาด้วยเอา torch มาด้วยโอเคมา
ไหนไหนไหน
เปิดดูก่อนเลย มันจะมีอะไรอยู่ข้างในไหมวะฮัลโหลโลโลอุ้ยฉันว่านี่ไม่ใช่รังปลวกแล้วว่ะเพื่อน
ไหน โอ้ มันใหญ่มากเลยนะ
มันใหญ่ใช่มันใหญ่เกินที่จะเป็นรังปลวกนะเนี่ยอะไรวะ
เฮ้ย โอ้ฉันไม่กล้าลงว่ะ
ใช่ฉันก็ไม่กล้าลงเหมือนกันโอ้ฉันว่าเรากลับกันดีกว่าว่ะฉันว่าเรื่องนี้มันน่าใหญ่ไปสำหรับเราเดี๋ยวค่อยให้พวกนักวิจัยมาแล้วกันเนาะเดี๋ยวเสียงอะไรวะ
เออ เออใช่ใช่เสียงอะไรวะ
ข้างหลังฉันได้เสียงเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ
บอกตัวใหญ่จังวะ
ปวกยักษ์ไปก็แย่แล้วเพื่อนไปแล้ว
เฮ้ย ไป
เฮ้ยศพคนเฮ้ยหาที่แอบหาที่แอบเร็วหาที่แอบเร็ว
เหนียวตีนว่ะ เฮ้ยไปข้างหน้าก่อนไปข้างหน้าก่อนเฮ้ยรู้ว่าทางนี้มันต้องมีทางแอบ
เฮ้ย กูแอบ อุ้ย แอบแล้วกูแอบแล้วเพื่อนแอบแล้วเพื่อน จะมองอะไรไม่เห็นเลยว่ะ อุ้ยเสียงบอสิทธิ์นี่มันอุ้ยมันอยู่ข้างหน้าเราเลยนี่ว่ะเขีย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้มันมองมามันเห็นเปล่าวะ มันเห็นเปล่าวะ ขอให้ไม่เห็นนะ
ไอ้นายยังรอดเปล่า
รออยู่เว้ยเงียบก่อน
โอเค
เงียบไว้ อุ้ยฉันว่าบอสสิทธิ์ตัวนี้มันไม่มีจมูกว่ะ มัน
เออ
ฉันว่าตัวนี้มันน่าจะได้แบบรับเรื่องแบบเสียงหรือลูกตาสักอย่าง
ไปแล้วไปแล้ว
กูตกใจกูโดนบอลสิทธิ์
กู
โอ้ตกใจมาเลย
เราออกทางเดิมไม่ได้แล้วมันติดอยู่
ครับใช่ทางเดินไม่ได้เพื่อนมันติดอยู่ไปหารูอื่นเถอะอุ้ยน้ำอะไรวะเนี่ย
เออ ไหนวะ
หีสกปรกว่ะเราจะไปฝั่งตรงข้ามเราจะไปยังไงเนี่ยโดดไปเหรอ
ระวังโดนนะ โดดไปเลย
นายโดดก่อนดิไป
ฮึบ
ลองด้วยเพื่อนโอเค
ฮึบ
ชึบ โอเค
นี่
ไปเพื่อนระวังด้วยนะ
ทาง มันยึกยือยังวะ
อุ้ยฉันรู้สึกว่าฉันได้เสียงรอยเท้ามันเหมือนมันกำลังจะมาทางนี้ว่ะไปดีกว่าไปไปเดินไปก่อนเร็วเดินไปเร็วเพื่อนข้างนอกก็ฝนตกด้วย
ใช่เหรอ โอ้ย
โอ้ยวันนี้วันอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้มันคือตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย มีแต่ศพ มันคือปวกยักษ์หรือเปล่า
อุ้ยจะบอกว่าศพนี่คือศพคนในหมู่บ้านปะเนี่ย
เฮ้ยใช่เหรอเป็นแค่แบบฟอบหรือเปล่า
ชิบหายล่ะ นี่เรามาแจ็คพอตเจออะไรวะเนี่ยไม่พอตก็บ้าแล้วตัวเมื่อกี้มันของจริงเลยนะ
เฮ้ยมันมาแอบ
อ๋อมาจริงด้วยแอบไหนอะแอบไหน
แต่เรียกก็ได้ฉันไปตรงนู้น
โอเคใช่แบบตรงนี้ไปเร็วเร็วก่อนอุ้ยอุ้ยหัวใจเต้นแรงมากหน้าแดงทุกทีเหมือนมันกำลังมาอุ้ย มันกำลังมาเชียร์มันไปหาแกแล้วเพื่อนเชียร์มันไปหามึงอะ เฮ้ย อย่านะอย่าหาเชียร์เจอแล้วก็อย่าเจอเราด้วยขอร้องละเฮ้ยมันไม่เจอ เฮ้ย ไม่เห็นเปล่าวะ โอ้ยคนน่ากลัวเลยมันกินคนเหรอเนี่ย มันน่ากลัวจริงขยะข้างหลัง
เฮ้ยมันมุดลงดินไปแล้วมันมุดลงดินไปแล้ว
ใช่เหรอ มันมุดลงดินได้ด้วยเหรอเนี่ยตัวบ้าอะไรวะเนี่ย
เออ อุ้ยทางไปต่อเหรอ
ทางไปต่อคือทางไหนอะ
ไม่มีทาง
เฮ้ยฉันรู้แล้วเรากลับทางเดิมไหมไปกลับทางเดิมดีกว่าไป
ไป
บอลสิบมันก็ลงไปทางนั้นแล้วชิบหายแล้วเพื่อน
จริงๆ เออทางถล่มหมอ
ทางมันตันนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมทางถล่มมานั่นไงนั่นมันน้ำที่เราเดินมาเมื่อกี้ไม่ใช่หรอเราออกไม่ได้เพื่อนขุดไม่ได้ด้วย
อ๋อ เออมัน มาทำลายทางเหรอ
หรือว่าเพราะว่าฝนตกข้างบนเลยทำให้ ดินถล่ม
เออเป็นไปได้
ฝนตกอยู่ข้างบนเนี่ยฉันได้เสียงเนี่ย
เออเสียงฟ้าผ่าเมื่อกี้ด้วย
โอ้ชิบหายแล้ว
แล้วเราจะไปทางไหนอ่ะ
ดินถล่มเฉยเลยไม่รู้อ่ะเพื่อน หรือว่าเราต้องลงไปทางเดียวอ่ะ
เออโอ้ย
มุดน้ำก็ไม่ได้ด้วยน้ำสกปรกที่เป่งเลยไม่ใช่น้ำอุ้ยเนี่ยเสียงฟ้าผ่าเยอะ
ดี อุ้ยฝนโอ้ใช่ป่ะเราต้องขุดแล้วแหละ
อ๋อขุดเหรออาจารย์ขุดดิ
เออ
อันนั้นดินขุดได้ใช่ไหมดินเปียกบ้านนั้นอ่ะ
ใช่
ขุดไปเดี๋ยวฉันดูให้
มันพอไหวอยู่
ฉันดูข้างหลังให้นะโอ้ยฉันว่าตรงนี้มันเป็นศพจริงๆว่ะไม่น่าใช่พ็อป
ไป
โอ้โห เพื่อนชิบหายแล้วมันมาแล้วเพื่อนขอดินหน่อยขอดินหน่อยเอาดินมาดินมาเอาดินมาเอาดินมา
อะไร เอาไป
อุ้ย
อุทางไว้
อย่าฉันขออย่าให้มันขุดเข้ามานะถ้ามันขุดเข้ามาเราชิบหายกันชิบหายจริงด้วย
มัน
ว่าแล้วมันขุดเข้ามา
เอาไป
มันขุดเข้ามาเอาดินมาแล้วเอาดินมาเอาดินมามันขุดไปแล้วมันขุดไปแล้ว
มันถึงทางว่า
เฮ้ยเร็วเพื่อนเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
เอ้ยมันฉันเริ่มเจ็บมือแล้วอ่ะนายมาขุดหน่อยนะมาขุดต่อหน่อยนะมาขุดต่อดิ
เร็ว โอเค เอานายเอาดินพูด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 เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เออเดี๋ยวมา ใช่เหรอ
เจอหอยเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเร็ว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 
โอเค
ไว้อุดไว้อุดไว้
เอออุทัย
เฮ้ยมันกำลังขุดมานี่เสียงมันกำลังขุดมาเฮ้ย
โอเคไปเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เพื่อน อันนี้มีห้องวิจัยลับด้วยห้องอะไรวะเนี่ยมันจะมีที่นี่ได้เอางี้ก่อนหาห้องวิจัยลับแอบไปนั่นก่อนดีกว่ามันกำลังมาแล้วแอบก่อนแอบก่อน
เอ้ย โอเค
ฉันที่แอบแล้วโอเคแอบก่อนแล้วกันโอ้ยโคตรน่ากลัวเลยโอ้ใจฉันเต้นมากเลยเพื่อนฉันจะเป็นลมแล้วว่ะ
ใจเย็น
มันมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเฮ้ย
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
อย่าแต่ฉันตัวเหม็นมากมันจะได้กลิ่นฉันปะวะ
เงียบไว้เงียบไว้ เงียบไว้มันไม่มีจมูกมันมีแค่หูกับตา
เออว่ะ
มันเจอฉันแล้วมันเจอฉันแล้วเดี๋ยวนะ
เฮ้ยอย่าเสียงดังมันไม่มีจมูก
อ๋อมันไม่ได้ยินเหรออ๋อ อุ้ย มันไม่ได้ยินจริงเหรอเฮ้ยตกใจนึกว่ามันเห็นฉันแล้ว
เฮ้ยหรือว่ากลิ่นตัวเราอะเราไปแตะไอ้นี่ไงเรากลิ่นตัวเรามันกบไง
มันไม่มีจมูกไม่ใช่เหรอมีกลิ่นได้ไงอะ
เออเขาถูกนายไม่ว่ามันเกลียดเสียนะ
หรือว่ามันมีจมูกไม่มีมันอ๋อฉันว่านะแต่ฉันเข้าใจผิดนั้นมันน่าจะไม่มีตามันมีแค่จมูกกับมีแค่หูกับจมูก
เออ โอเคแต่ฉันนะเฮ้ยมันไปแล้ว
ใช่ไหม โอเคใช่ฉันว่าใช่
อุ้ยเดี๋ยวนะแต่ตรงนี้มันมีทางของมนุษย์ได้ไงวะ
เฮ้ยนั่นดิ หรือว่าฉันว่าที่นี่มันเป็นแหล่งวิจัยลับสักอย่างแน่เลยว่ะ
เอ้ยใช่หรอ
เออใช่แล้วที่นี่มันเป็นแลบฉันเคยได้ยินนะแลบร้างที่โดนถล่มอ่ะที่โดนดินถล่มอ่ะฉันว่าที่นี่แน่เลยว่ะ
เออว่ะใช่ฉันว่าก็มีส่วนนะ
แล้วเราจะหา กุญแจยังไงเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเหมือนฉันเห็นอะไรแบบเฮ้ยภาพ
นายจะเจออะไรอ่ะ
อะไรวะ
ภาพอะไรสักอย่างหนึ่งรอยเลือดเหรอรอยเลือดรอยเลือดไหนนายดูหน่อยดิรอยเลือดเหรอฉันว่าทางขวามือมีจุดหนึ่งตรงนี้นะเดี๋ยวต้องขุดวะไปฉันลองขุดก่อน
เฮ้ย เลือด ไหน ดูเออลองดูข้างล่างมีอะไรบ้างโหเป็นหินเลยไม่น่ามีแล้วแหละ
เป็นหิน ไม่น่ามีไหม จุด
เออ
ซ้ายบนตรงนี้ประมาณนี้ปะ
ใช่เหรอ
ขุดก่อน
ตรงนี้ฉันว่ามันเป็นเอ้ยเดี๋ยวนะ
ชึบ ไม่มี
มันเป็นทางหลุมมันเป็นทางเหมือนดินมันถล่มแล้วมันจะเป็นทางแน่เลย
นายมีปะ ดินถิ่มไอ้ดินมันถล่มไง
เออ
อ๋อเออว่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ฉันว่าข้างหน้านี่แหละ
นะขุดไปนะขุดไปนะขุดไป
ได้
ขุดไปขุดไปขุดไป
มันจะต้องมีอะไรแน่ๆใช่ไหมป่ะ
เออมีแน่ถ้ามึงไม่รีบขุดเนี่ย
เฮ้ย นี่ไง
เฮ้ยกุญแจสวย
เฮ้ย
ไปเร็วไปเร็ว
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ถ้าเราไม่รีบไปเนี่ยมันมาแน่เพื่อน
มันจะกินเราเราจะกลายเป็นศพ
โอเคแป๊บนึงนะ ชึบเดี๋ยวฉันว่าข้างหน้ามันจะปลอดภัยจริงเหรอ
เออปลอดภัยแหละฉันว่า
จะไปดีใช่ไหมเนี่ย
แต่เราโอ้
โอ้โห
ถ้าไป
ไปก่อนละ
มันไปไง
เออไปเร็วเพื่อนโอ้ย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 เจ็บเจ็บมากมาเร็วเพื่อนมาเร็ว
ระวังระวังระวัง โอเคไปไปไป
ชึบโอเค
ไปไป
ซ้ายตันขวาตันชิบหายแล้วเป็นไงเนี่ยอ๋อกระโดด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 
ข้างบนทางนี้ข้างบน
เพื่อนระวังนะตรงนี้มีน้ำโดนเจ็บแน่มึงโอเคค่อยๆมาค่อยๆมาเร็วค่อยๆมาเร็วชึบ
มาแล้ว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 
โอ้ชิบหายแล้วตรงนี้ต้องเป็นนะเพื่อนเออฉันส่องแล้วข้างล่างลึกมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไหนเดี๋ยวฉันไปก่อนเดี๋ยวฉันไปก่อน
มันลึกมากมันมาแล้ว
เออไปเลยไป
กูไปก่อนละตรงนี้เพื่อนตรงนี้บอกฟาง
เอาใช่ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
โดดมาเร็วตรงนี้มีฟางเร็วโอเคโอเคโอเคฉันโดดไปอยู่มาเร็วเพื่อนมาเร็วโอเคชึบโอเคตามไปเร็วเพื่อนตามไปเร็ว
ไปเลยไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกำลังตามกำลังไป
เออ ชึบโอเค อย่าโดนน้ำเด็ดขาดเลยนะโดนน้ำมึงไม่รอดแน่บอกเลยไปก่อนละโอ้ยโอเคชึบโอเคเพื่อนตรงนี้ชึบโอเคได้อยู่
เออ จริง โอเคโอเค
ได้อยู่ไปเร็วเพื่อนตามไปเร็วเฮ้ยมันตามไปแล้วมันเฮ้ยโอ้มัน
ไปไป เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามีตัวนึงนายต้องแอบ
โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ขี่มาเลยขี่มาเลยตายเพื่อนตาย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 อุ้ยดีนะ
เอ้ย ไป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 
ฉันยังเหลือปืนไฟเหลืออยู่
เออไปไป
เพื่อนมันตามไปแล้วมันโอ้ยฉันกำลังดูวิจัยอยู่มันสามารถว่ายน้ำได้โอ้โหน้ำบ้านเนี่ยแอบ
เออใช่หรอน้ำเน่าเอ้ย
เข้าไปแอบเข้าไปแอบเข้าไปหาที่แอบก่อน ฉันแอบตรงนี้แล้วกันฉันได้ที่แอบแล้วขอร้องละเฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว มันมาแล้ว เดี๋ยวอะไรไหนวะ เดี๋ยวไหนวะเพื่อน เพื่อนโอเคต้องอยู่ใกล้ๆบล็อกดินไว้เพราะบล็อกดินเนี่ยมันคือบล็อก มันคือดินของพวกปรสิตถ้ามันได้ยินกลิ่นฉันอ่ะมันจะไม่ได้กลิ่นตัวเราไม่ได้กลิ่นของมนุษย์เพราะว่ามันจะได้กลิ่นของบล็อกโอ้โห มันทำอะไรอ่ะ มันทำอะไรมันกำลังหาใครสักคนมันกำลังหากินแน่เลยเฮีย เฮีย มาจังหวะนี้แหละเดินมาเดินมาเออเดินมานายอยู่ใกล้ๆบล็อกไอ้ดินไว้
เอา
นายเห็นไหมตัวมันเรืองแสงด้วยเพื่อนเห็นปะ
เออว่ามันไม่มีตาจริงด้วย
เออว่ะ แต่ว่าอ๋อห่างมันอ่ะมันเรืองแสงได้เห็นปะไอ้ตูดมันอ่ะตูดมันอ่ะเรืองแสงได้
เออจริงดี ดีอยากเจ๋ง
เอาไงดีเพื่อนนายอยู่ไหนละ
แต่ทางไปต่อมีข้างหน้าด้วยแต่กลับไปแล้วก็มีทางหนีแล้วอะ
เออ ใช่กลับหนีไม่ได้เพราะว่าบันไดมันกลับหัวกันถ้าเราหนีเราโดนน้ำแน่
เออ
เราต้องตามมันไปต้องตามมันไป
เดี๋ยวรอนไปก่อนรอนไปก่อนรอนไป
โอเคโอเคตามมาตามมาตามมา โหที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้น่าเกลียดว่ะที่นี่ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่เลยว่ะ
เออไปไป
เฮ้ยฉันเห็นปูตรงนี้มันดำลงหายไปแล้วเมื่อกี้เห็นไหม
มันเป็นญาติใหญ่ปอไอ้นั่นปะวะ
เออน่าใช่ตัวอ่อนป่าวะมาเลยเพื่อน
อุ้ย
เฮ้ยข้างหน้ามีทางไปต่อเฮ้ย
เฮ้ย
ข้างหน้าฉันว่าแล้วมันคือ แลบวิจัยลับของพวกไอ้นั่นไอ้พวกการทหารแน่นอนที่มันโดนถล่มอ่ะนี่ไง
เออว่าตามข่าวจริงด้วย
ฉันว่าแล้วใช่จริง ใช่แน่นอน นี่เพื่อนตามไปเร็วฉันว่านะตรงนี้ฉันลองโดดรัวๆไปเลยดีกว่านะชึบ
โอเค
ชึบชึบชึบโอเคผ่านด้วย
ไปฉันไปด้วย
เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้เนี่ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรไม่รู้เพื่อนมาเร็วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูรู้เฮ้ย
เฮ้ยมาเร็วมาเร็วตัวอะไรก็ไม่รู้อุ้ยเต็มไปหมดเลยมันมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ
เฮ้ยอ๋อนี่มีชุดมาเร็ว
ไปลงไปลงไป
ชุดวิจัยลับโอ้โหแต่ชุดมันค่อนข้างเก่าเลยว่ะเฮ้ยในนี้มีปืนด้วยมาเก็บเรามาเก็บปืนเรานี่ไงมีคนตายด้วยฉันว่ามีคนโดนขังที่นี่นอนนี่ไงไปเร็วมาเร็วมาเร็วนี่ไงโดนไฟเผามันดิไอพวกปรสิตนี่ไงไอพวกปรสิตเอ้ยเออว่ะฉันรู้แล้วมันคือตัวอะไรมันคือปรสิต
ปิดประตู เออว่า เฮ้ยเฮ้ยคนตาย นี่ไง นี่ เออใช่เหรอ
มาเลยเพื่อนใช่มันคือปรสิต
นี่ไง
นี่ไงเผาแม่งเลยนี่ไงเผาเลย เฮ้ยเพื่อนฉันกำลังหาสมุดบันทึกอยู่อะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่มีไม่มี
เจอที่นี่ เออในนี้ไม่มีอะไรค้นเลยมันเกิดใหม่เหรอ
เออไหนวะ
นี่มันเกิดใหม่เหรอที่นายบอกอ่ะ
มันหายไปไหนวะ
เฮ้ยเราต้องหา
เฮ้ย
เลขต้องการหาเลขเพื่อน
เฮ้ย มันตีแรงมากเลยอะ
เฮ้ยมันคือตัวอะไรเพื่อนเขียวๆเนี่ย
จะไม่รู้
โอ้ยเต็มไปหมดเลยโอ้ยเต็มไปหมดเลยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยตัวอะไรไม่รู้ไอ้รอโอ้ยมาอีกแล้ว
เอ้ยรอ เอ้ย
มาอีกแล้วโอ้ยตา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 ย
รอ ตรงบันไดรอตรงบันได เอ้ยเดี๋ยวนี้ทางออกนี่
ใช่ฉันบอกแล้วเจอทางออกแต่เราต้องหานั่น
เออเฮ้ยเฮ้ย
เราต้องหา
รหัสเหรอ
แผ่นป้ายรหัสใช่ฉันว่าต้องมีแถวๆป้ายแน่เลยว่ะชึบ
เดี๋ยว นายเราไปดูดิ
ฉันกำลังหาอยู่ฉันกำลังหาอยู่ แถวนี้มีไหมวะแถวนี้ไม่มีอ่ะแถวนายมีป่ะเดี๋ยวเพื่อนเนี่ยที่เห็นป้ายเมื่อกี้
เฮ้ย นี่รหัส
นี่อ่ะนี่ไงนี่ไงตัวอะไรเนี่ย
เอ้ย พาไป เฮ้ย
5482
โอ้โห
5,482
ใช่เหรอ
ใช่8 84มันเป็นของต่างชาติแน่นอนว่ะภาษาอังกฤษอ่ะ
เฮ้ยล้าง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยฉันใส่เลขก่อน
โอเค
5482มาเร็วเพื่อนมาเร็ว
ไอ้ได้ละ
มาเร็วโอ้ยไม่รู้อ่ะโอ้ยแต่เราดีมันไม่ได้ก็ดีแล้วเพื่อนไปเถอะไปกลับบ้านกันดีกว่าว่ะฉันไม่
ในตัวนั้นน่ะ เออจริง โอ้
โอ้ยโอ้ยโคตรน่ากลัวโอ้ยในที่สุดเราก็รอดปลอดภัยแล้วเพื่อน
จริง
โอ้ยแค่นี้เราก็รอดแล้วถือว่าโอ้
ใช่อะไรวะ
เพื่อนเพื่อน
กูไม่อยู่แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยนี่ไงนี่ไงอย่าเข้ามาด้วยอย่าเข้ามาด้วยโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จริงเหรอ โอ้ยิงไม่เข้าเลย โอเค กูร้อน
หนีแล้วเพื่อนใครอยู่ก็อยู่ไก่ปูละ
อย่าเข้ามา
ไปแล้วโว้ย